ยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่ดีที่สุดของการฝังเข็มแล้วค่ะ เข็มที่หมอเหมียวให้ดูนะคะ คือเข็มที่ใช้ในปัจจุบันเล็กแล้วก็บางมากนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ หมอน้ำใจเคยอธิบายของไซส์ของเข็มที่ใช้ในคลินิกนะคะ คลิปนี้หมอเหมียวจะมาเล่าถึงวิวัฒนาการของเข็มที่ใช้ในการฝังเข็มตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้ฟังค่ะ ในอดีตตั้งแต่เมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้วนะคะ เข็มที่ใช้ในการฝังเข็มให้กับคนไข้นะคะทำมาจากพวกกระดูกสัตว์นะคะ หรือไม่ก็พวกโลหะสำริดนะคะ แต่ในช่วงยุคแรก ๆ เลยนะคะ คือทำมาจาก กระดูกสัตว์ค่ะ หรือไม่ก็ทำมาจากพวกหินที่มีความแหลมคมนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ พอพัฒนามาอีกในช่วงระยะหนึ่ง ช่วงที่มีการเริ่มที่มีการบันทึกหนังสือหวงตี้เน่ยจิง หรือตำราจักรพรรดิเหลืองนะคะ ในนั้นปรากฏว่ามีการประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่าจิ๋วเจิน จิ๋วเนี่ยแปลว่าเก้าเจินก็คือเข็ม น่าจะเป็นเข็มเก้าประเภทนะคะ ก็คือหลังจากยุคนั้นก็เริ่มมีการประดิษฐ์จิ๋วเจิน แล้วทีนี้เนี่ยพอผ่านมาในช่วง ที่ใกล้ยุคปัจจุบันมากขึ้นนะคะ ก็เริ่มมีการประดิษฐ์เป็นพวกโลหะสำริดแล้วก็เอามาใช้ในการฝังเข็ม ถ้าเราเคยดูหนังจีนสมัยโบราณนะคะ ก็จะเห็นว่าหมอจีนเนี่ยเวลาเขาไปฝังเข็มให้คนไข้เขาก็จะมีกระบอก แล้วก็ที่สามารถกางออกมา แล้วก็มีอุปกรณ์เป็นพวกเข็ม ก็จะทำเป็นพวกทำมาจากโลหะสำริดนะคะ แล้วเวลาก่อนที่จะใช้เนี่ยก็จะเอาไปเผาไฟลนกับเทียนเพื่อฆ่าเชื้อ แล้วมาฝังให้คนไข้ถูกไหมคะ เราลองจินตนาการดูนะคะว่าเข็มที่ใช้อ่ะ ไม่ได้บางแบบนี้นะคะ จะมีความหนา แล้วเวลาที่เราเอาไปฝังให้คนไข้เนี่ย แต่ละคน เข็มที่มันแหลมเนี่ยมันก็จะทู่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะฝังเข็มให้กับคนไข้อ่ะหมอเขาก็จะบอกว่าคุณหายใจเข้าแล้วคุณกั้นหายใจเพื่ออะไร เพื่อให้กล้ามเนื้อมันตึง แล้วก็ฝังลงไปจะได้ฝังเข้าไปง่าย ๆนะคะ แล้วก็ค่อยหายใจออกแล้วพอมาในยุคที่สมัยประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะคะ ใครที่ไปโรงพยาบาลที่มีการรักษาโดยการฝังเข็มในยุคแรกๆอะค่ะ คนไข้อะก็จะมีการซื้อเข็มเป็นของตัวเอง ก็คือซื้อกล่องหนึ่งแล้วก็เก็บไว้เป็นสมบัติของตัวเองเลย เวลาที่เราถอนเข็มออกมา แล้วเราก็เก็บไว้ไม่ทิ้ง แล้วเราครั้งหน้าเราจะเอาเข็มเดิมเนี้ยมาใช้กับตัวเองใหม่ แต่ก่อนที่จะใช้อ่ะก็จะมีการ sterilize ซึ่งเขาก็คงมีวิธีการ sterilize ของเขาอะค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาใช้ซ้ำซึ่งเวลาที่เราเอาเข็มเนี่ยมาใช้ซ้ำเนี่ย ความแหลมมันก็จะลดลง มันก็จะทู่พอเอามาใช้ซ้ำแล้วก็จะรู้สึกเจ็บมากขึ้น ในยุคปัจจุบันนะคะ อุตสาหกรรมในเรื่องของการผลิตเข็มเนี่ยมีความก้าวหน้ามาก เข็มเนี่ยไซส์บางลงเรื่อยๆ หมอเหมียวใช้เข็มไซส์ 0.22 คือความหนาเนี่ย 0.22 ถือว่าบางมาก บางมากๆเลยค่ะ บางกว่าเส้นผม บางเกือบเท่าเส้นผมแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เข็มผ่านผิวลงไปเนี่ยเราก็จะเจ็บน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ครั้งเดียวทิ้งเท่านั้น หรือบางทีเราปักให้คนไข้ไปแล้ว เข็มเริ่มทู่ ปักไปแค่ทีเดียวก็ทิ้งเลย แล้วก็แกะเข็มเล่มใหม่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คนไข้ในยุคปัจจุบันที่รักษาด้วยการฝังเข็มเนี่ยถือว่าสบายกว่ายุคก่อนหน้านี้เยอะมากๆเลยค่ะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ